สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆแล้วก็ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยจะนำมาพูดแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าในตอนนี้นะครับศิลปินเดี่ยวหญิงสุดแซ่บนะครับอย่างยอนอาเนี่ยได้มีการประกาศแล้วนะครับว่าได้มีการมั่นหมายกันกับแฟนหนุ่มของเธออย่างอีดอนนะครับซึ่งข่าวนี้เองนะครับก็ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจมากๆนะครับที่ได้มีการเห็นโพสต์นี้ผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของทั้งยอนอาและก็อีดอนนะครับแต่ว่าในข่าวนี้เองนะครับยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการหรือว่าทางค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่นั้นนะครับยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน ไอ จี ส่วนตัวของทั้งคู่นั้นเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับแหวนมั่นนะครับรวมไปถึงมีแคปชั่นและคำพูดต่างๆเนี่ยที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยได้มีการมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดวันนี้เองนะครับใน ไอ จี ของทั้งอีดอนแล้วก็ยอนอาเนี่ยได้มีความเคลื่อนไหวโดยทั้งคู่นะครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเป็นแหวนนะครับอยู่บนนิ้วมือของยอนอาและก็นิ้วมือของอีดอนนะครับซึ่งเป็นแหวนเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายกันมากๆโดยทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการนำมือมาประกบกันนะครับเพื่อโชว์ว่านิ้วนางข้างซ้ายของทั้งคู่นั้นเนี่ยไม่ว่างอีกต่อไปแล้วนะครับและก็ได้มีการสวมแหวนคู่กันนะครับในคลิปวิดีโอนี้ด้วยโดยยอนอานะครับก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่เป็นมือของตัวเองสวมแหวนอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายนะครับพร้อมกับได้มีการใส่แคปชั่นเอาไว้ว่าใช่แล้วใช่เลยแล้วก็มีอีโมติคอนคล้ายๆกับว่าเป็นใบหน้าที่มีน้ำตาคลออยู่นะครับในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอตัวเดียวกันกับใน ไอ จี ของอีดอนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอีดอนก็ยังได้มีการอัพคลิปในสตอรี่ ไอ จี นะครับเป็นรูปมือของยอนอานะครับแล้วก็ได้มีการเขียนแคปชั่นติดเข้าไปในรูปนั้นนะครับว่า marry me แถมได้มีการแท็กไปหายอนอาด้วยนะครับซึ่งการโพสต์นี้เองเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยฮือฮากันมากๆเลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักไอดอลที่คบหากันมานานหลายปีแล้วนะครับและแฟนๆเนี่ยก็คอยเชียร์อยู่ตลอดเลยให้ทั้งสองนั้นเนี่ยแต่งงานกันสักทีนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากที่จะเห็นงานแต่งของทั้งคู่แล้วว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งหลังจากที่ยอนอาแล้วก็อีดอนนั้นได้มีการโพสต์คลิปแล้วก็ลง ไอ จี Story นี้ไปนะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์วิดีโอนั้นเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้ง Instagram ของยอนอาแล้วก็ Instagram ของอีดอนนะครับยอดไลค์เนี่ยทะลุ สามแสน ห้าแสน กันไปเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแฟนๆนั้นเนี่ยตื้นตันใจมากๆนะครับถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงโมเมนต์เล็กๆเท่านั้นและก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยได้มีการมั่นหมายกันจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าในตอนนี้แฟนๆก็ได้มีการคาดเดากันไปแล้วว่าทั้งสองคนนั้นได้มีการตกลงมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมแหวนของทั้งสองคนนั้นเนี่ยยังบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทั้งคู่ได้ดีมากๆเลยนะครับแหวนทั้งสองคนนั้นมีลักษณะที่สวยงามมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเมื่ออีดอนแล้วก็ยอนอาสวมใส่เข้าไปในนิ้วมือของทั้งคู่นะครับก็สามารถสะท้อนความเป็นตัวตนของทั้งคู่นั้นออกมาผ่านแหวนคู่สองวงนี้ได้ดีม มากๆเลยนะครับใครเนี่ยที่อยากเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้นะครับก็สามารถตามเข้าไปดูได้ที่ Instagram ของทั้งอีดอนแล้วก็ยอนอาเลยนะครับยังไงก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยแฟนๆก็ออกมาแสดงความยินดีแล้วก็ออกมาชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่นะครับที่ดูแลกันมาดีตลอดแล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่นั้นก็สร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ให้แฟนๆนั้นได้กรี๊ดแล้วก็ได้ชื่นใจกันมากๆหลายโมเมนต์เลยนะครับทั้งใน Instagram ในคลิปคอนเทนต์ต่างๆใน YouTube นะครับรวมไปถึงบนเวทีในงานประกาศรางวัลที่ผ่านมานั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มีการโชว์ร่วมกันที่น่ารักมากๆแถมได้มีการจูจุ๊บกันบนเวทีด้วยนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮาแล้วก็เขินกันไปตามๆกันทั้งด้อมเลยหากว่าหลังจากนี้นะครับทางค่ายต้นสังกัดของทั้งสองเนี่ยได้มีการออกมายืนยันว่าทั้งสองคนนั้นน่ะมั่นหมายกันจริงๆแล้วนะครับเราจะรีบนำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะครับเราก็ขอร่วมแสดงความยินดีให้กับยอนอาแล้วก็อีดอนนะครับในในการประกาศมั่นผ่านทาง ไอ จี แบบว่ายังไม่เป็นทางการนะครับยังไงก็ตามเนี่ยถ้าหากว่ามีข่าวยืนยันมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรีบนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งอีดอนแล้วก็ยอนอานะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาคอมเมนต์เกี่ยวกับโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ของทั้งคู่ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการประกาศหมั้นอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้ของทั้งสองนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับยังไงเนี่ยเราก็ขอแสดงความยินดีให้กับยอนอาและก็อีดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการในการประกาศหมั้นครั้งนี้นะครับแต่เราเนี่ยก็ขอร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนะครับทั้งสองคนเนี่ยน่าจะมีข่าวดีออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ชื่นใจกันอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองเนี่ยถือว่าคบกันมานานแล้วแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมามากมายเลยทีเดียวแถมยังเป็นคู่รักคู่หนึ่งในวงการบันเทิงของเหล่าไอดอลที่น่าอิจฉามากๆเลยนะครับยังไงเนี่ยก็มาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะมีข่าวดีออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่าสำหรับยอนอาแล้วก็อีดอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการ k-pop หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยอนอาแล้วก็อีดอนมาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนเมาท์มอยพูดคุยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานั้นลงคลิปใหม่ๆจะได้รีบเข้ามาฟังแล้วก็มาเมาท์มอยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ OMK KPOP ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ